มีโอกาสนะทุกคนนะ ถ้าตามกราฟเลย กราฟที่แล้วก็คือ อันนี้นะทุกคนนะอุ้ยแต่สีจะใส่ไป2สีด้วยทุกคนค่ะ ต่ำเอี่ยว2สี2 3 4ค่ะทุกคนค่ะสวยๆค่ะทุกคนโอ้โห
2 4
เน้นๆเลยโบนัสก็เข้า โบนัสเข้าจุกๆเลยค่ะทุกคนค่ะบวกมา1,000 กว่าบาทโอ้โห ตามกราฟได้นะทุกคนนะโอ้โห คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้อยู่กับน้องสีในเกมไฮโลไทยค่ะจะอยู่ที่ค่ายคิงไมดานนะทุกคนเนาะรอบนี้น้องพกทุนมา600 บาทค่ะขอไปที่ห้องเกมใหญ่ก่อนละกันค่ะก็คือห้องที่3นั่นเองค่ะทุกคนค่ะโอ้โหมาค่ะดูจากกราฟแล้วก็คือ ไฮโลนี่ไหลยาวเหมือนกันนะทุกคนเนาะโอ้โหไฮโลต่ำๆไฮโลค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะทุกคนนะ สีขอดูก่อนแล้วกันสีไม้แรกสีไปที่ ต่ำก่อนแล้วกันทุกคนค่ะ ต่ำเอี่ยว2แล้วก็น้องนะเบาๆก่อนแล้วกันเพราะว่า ไฮโลแล้วก็ต่ำตัดต่ำนะทุกคนนะมีเอี่ยว2ด้วย เอี่ยว2 4ค่ะทุกคนค่ะเน้นๆเลยค่ะทุกคนค่ะโอ้ยไม้แรกก็
1 2 4
บวกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ800 บาทโอ้โหได้คูณ5นะทุกคนนะเพราะว่า เล่นโตนะทุกคนเนาะโอ้โหเน้นๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ตามอีกสักรอบค่ะ ย้ำอีกสักรอบล็อตเดิมแล้วกัน ต่ำเอี่ยว2มีโอกาสนะทุกคนนะ ถ้าตามกราฟเลย กราฟที่แล้วก็คือ อันนี้นะทุกคนนะอุ้ยแต่สีจะใส่ไป2สีด้วยทุกคนค่ะ ต่ำเอี่ยว2สี2 3 4ค่ะทุกคนค่ะสวยๆค่ะทุกคนโอ้โห
2 3 4
เน้นๆเลยโบนัสก็เข้า โบนัสเข้าจุกๆเลยค่ะทุกคนค่ะบวกมา1,000 กว่าบาทโอ้โห ตามกราฟได้นะทุกคนนะโอ้โห ว่าไม่ได้นะรอบนี้สีขอ11ไฮโลแล้วค่ะแต่ติดแต่ไปต่ำด้วยนะคุณนะต่ำ2 3 4ค่ะแต่ติด11ไฮโลค่ะทุกคนค่ะ มีโอกาสนะ มีโอกาส11ไฮโลหรือต่ำเนี่ยแหละทุกคนค่ะอุ้ยเอี่ยวมาแล้วเอี่ยว4 6
1
11ไฮโลมาของจริงกับทุกคนค่ะโอ้โหได้คูณ5เลยนะทุกคนนะเต็งๆไปเลยโอ้โหบวกมา500
4 6
บาท ของจริงกับทุกคนค่ะโอ้โหเน้นๆเลยค่ะวิเคราะห์รอบนี้แม่นเกิน ถ้าตามกราฟนี่ถ้าอันนี้ก็คือ ต่ำอีกทุกคนต่ำ2 3 4ค่ะโอ้ มาแน่ๆแหละล็อตเนี่ย เพราะว่ากราฟนี่เน้นๆเลย วิมาแล้วเอี่ยวแล้วเอี่ยว25นั่นไงทุกคนอุ้ยมาของจริงกับทุกคนค่ะ
1 2 5
เอี่ยว25ทุกคนโอ้โห บวกมา200 บาทโอเคไม่เป็นไรนะทุกคนนะโอ้ถือว่าตามกราฟนะทุกคนนะสีไปตามต่ออีกค่ะทุกคนค่ะ ต่ำมาอีกแน่ๆ ถ้าตามนี้แล้วนะทุกคนนะต่ำ2 3 4ค่ะทุกคนโอ้โห ใส่เน้นๆใส่เน้นๆเลยค่ะใส่ติด5 2ไปด้วยโอ้โหเน้นๆเน้นไม่พอนะทุกคนนะโอ้โห2 3 4อีกแล้วทุกคน
2
อุ้ย
3 4
เน้นๆเลยค่ะวิเคราะห์ตามกราฟแม่นๆไปเลยค่ะทุกคนค่ะอุ้ยโบนัสก็เข้าจุกๆนะทุกคนนะโอ้โห ล็อตนี้ปิดจบได้สวยงามทุกคนค่ะโอ้โหปิดจบเลยทุกคนค่ะทุน600ตอนนี้ บวกมาแล้ว 8,000 โอ้โหปิดต่ำด้วย เฮ้ ปิดจบด้วย2 3 4ค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยสวยงามนะทุกคนเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้สีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะ ส่วนใครอยากลิ้มอยากลองอ่ะจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ แล้วไว้เจอกับสีใหม่คลิปหน้าค่ะ